โอ้โห สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาอยู่กับช่อง นิพนธ์ทวาแสนนะครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายวิวนะครับ โอ้โห วิวนะเพื่อไม่ให้เห็นว่าผมอยู่บ้านอะไรปึ๊บปึ๊บมาครับ ตอนนี้ผมกำลังขี่รถสกูตเตอร์ไฟฟ้า ซื้อมาประมาณราคา สามสิบ ล้านนะครับ สามสิบ ล้านเนี่ย มันก็จะเป็นทรงอย่างนี้แหละสกูตเตอร์ สกูตเตอร์พลังตีน นี่ครับพลัง พลังเกิบ โอ้นี่ครับตอนปั่นก็จะรู้สึก สู้เปล่าใครใครอยากแข่งรถกับผม